สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปแอบดูการผสมพันธุ์นะครับสำหรับคนไหนที่ชื่นชอบการแอบดูคนอื่นผสมพันธุ์นะครับเดี๋ยววันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับแต่จะเป็นใครผสมพันธุ์กับใครนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ การผสมพันธุ์ของกบ นะครับ นี่ก็จะเป็นการผสมพันธุ์ของกบนะครับหรือการเพาะพันธุ์ลูกออสนะครับ กบตัวเมียนะครับตัวไหนที่พร้อมจะวางไข่นะครับก็จะยอมให้ตัวผู้โอบกอดเข้าทางด้านหลังนะครับ ตัวผู้ก็จะบีบรัดตรงช่องท้องของตัวเมียนะครับตัวเมียก็จะปล่อยไข่ออกมาจากทางด้านหลังแล้วก็ ตัวผู้ก็จะปล่อยน้ำเชื้อใส่กับฟองไข่นะครับ ไม่เกินประมาณ36ชั่วโมงนะครับ ไข่ก็จะฟักออกมาเป็นตัวนะครับ เป็นลูกออสนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไข่นะครับของกบที่ไข่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็จะเกาะอยู่ตามสาหร่ายที่เราปล่อยลงไปในบ่อนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะเห็นกบตัวเมียนะครับปล่อยไข่มาจากทางด้านหลังนะครับ นี่นะครับ แล้วไข่ก็จะลอยไปเกาะตามสาหร่ายที่เราปล่อยลงไปในบ่อนะครับ สำหรับลักษณะของกบตัวเมียนะครับก็จะมีตัวขนาดใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็จะเล็กกว่านะครับแล้วก็จะสีออกเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็คงจะเห็น ตัวเมียนะครับปล่อยไข่ นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือการไข่ของกบนะครับ ส่วนตัวผู้นะครับก็จะร้องหาตัวเมียนะครับ เป็นไงครับ การแอบดูคนอื่นผสมพันธุ์ สนุกดี โอ้โหไข่หมดแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ เทปหน้า บายบาย